ถ้าพูดถึงบ้านที่เหมาะสมกับทุกช่วงอายุ หรือการออกแบบที่ร่วมสมัย และยังมีการรักษาความปลอดภัยที่ครอบคลุม ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอนแก่น Nayoo จะพาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ แพลวจาก T-Space Team ค่ะ วันนี้แพลวจะพาไปชมบ้าน T-Space โนนม่วงนะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวขนาดเล็ก ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ รวมถึงบ้านที่อาจจะมีผู้สูงอายุภายในบ้าน พวกเราจะใช้พื้นที่ความสุขแห่งนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หมู่บ้าน T-Space นะคะ มีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเป็นแบบบ้านเดี่ยวนะคะ 2 ชั้น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 245 ตารางเมตร จอดรถได้ทั้งหมด 2 คันค่ะ และแบบที่ 2 ที่เราพามารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านแฝด 2 ชั้นค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 173 ตารางเมตรนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ก็จอดรถได้ 2 คันเช่นกัน บ้านแฝดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่อยากมีบ้านแบบบ้านเดี่ยวในราคาสบายกระเป๋านะคะ บ้านแฝดของเราของ T-Space เนี่ยมีเพียงผนังส่วนเดียวที่ติดกันก็คือผนังชั้นล่างที่จะติดกันกับห้องเตรียมอาหารของบ้านอีกหลังนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันที่หน้าบ้านแฝดของ T-Space โนนม่วงแล้วค่ะ จากที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ในโซนของโรงจอดรถนะคะ เราก็ได้มีการปูด้วยคอนกรีตสแตมป์นะคะ รวมถึงการทำกันศาสตร์โรงจอดรถหน้าบ้าน และก็ด้านหลังบ้านเนี่ยเราก็ได้จัดทำกันศาสตร์ไปด้วยเช่นกันนะคะ โดยทั้งหมดนี้คือมาตรฐานโครงการและแค่นั้นไม่พอค่ะ เรายังมีกล้อง CCTV รอบบ้านทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราดูนอกบ้านกันแล้ว เราเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ T-Space ยังใช้อิฐมวลเบาความหนา 10 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นความหนาที่หนากว่าผนังทั่วไป ยิ่งความหนามากก็ยิ่งเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็ยังทำให้บ้านเย็นด้วยนะคะ เป็นบ้านแฝดที่ให้ความเป็นส่วนตัวเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะรู้สึกถึงความโปร่งแล้วก็สว่างของบ้านนะคะ เนื่องด้วยจากว่าบ้าน T-Space เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีช่องแสงจำนวนมากนะคะทำให้แสงจากธรรมชาติเนี่ยสามารถเข้ามาในบ้านได้มากค่ะ รวมถึงในโซนของโซนรับประทานอาหารนะคะ เมื่อวางโต๊ะอาหารเข้าไปแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะให้ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกห้องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือห้องนอนเล็กข้างล่างค่ะสำหรับห้องนอนเล็กข้างล่างนะคะ อย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นห้องที่ติดกันกับบ้านข้างๆนะคะ โดยที่บ้านข้างๆเนี่ยก็เป็นห้องคนละฟังก์ชันกับห้องนี้นะคะ โดยห้องข้างๆเนี่ยจะเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็ในส่วนของบ้าน T Space นะคะ ในส่วนของตู้ควบคุมไฟหรือว่าตู้เบเกอร์นะคะเราก็จะมีการ แบ่งทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันนะคะเพื่อเกิดเหตุที่ว่าข้างล่างเนี่ยมีระบบไฟผิดปกติข้างบนก็ยังสามารถใช้ไฟได้อย่าง สะดวกเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูห้องน้ำข้างล่างนะคะ ซึ่งทาง T Space เนี่ยได้ดีไซน์ให้มีพื้นที่ในการวางของนะคะ โดยใช้ top แกรนิตค่ะ สำหรับใครที่มีของมากๆก็สามารถวางได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อชั้นอะไรมาวางนะคะ ในโซนของ shower ก็มีเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะพาขึ้นไปชมชั้น 2 นะคะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นที่บันไดนี้นะคะ โดยที่บันไดเนี่ยโครงการเลือกใช้เป็นไม้สักค่ะ หน้าบันไดเนี่ยเราจะถูกดีไซน์ให้มีความกว้างที่สบายเท้านะคะ เมื่อเดินขึ้นไปกว้างถึง 30 เซนด้วยกันนะคะ บวกถึง ราวจับก็จะเป็นไม้สักเช่นกันค่ะ แล้วเมื่อเราขึ้นมาถึงชั้น 2 นะคะ ก็จะรู้สึกถึงความสูงโปร่งนะคะ เนื่องจากว่าฝ้าเพดานของ T Space เนี่ยสูงถึง 3 เมตรกว่าด้วยกันเลยค่ะสำหรับชั้น 2 นะคะ T Space มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ในส่วนของห้องเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือว่าห้องทำงาน เพื่อที่จะใช้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ รวมถึงเนี่ยห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำกลางเนี่ย ก็จะคงคอนเซปต์เดิมของ T Space ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยในการวางของเนี่ยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ ซึ่งห้อง Master Bedroom นี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็มีพื้นที่มากพอที่จะสามารถทำ Walk-in Closet ได้ ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในความฝันของสาวๆ หลายๆ คนนะคะ ในการที่จะมี Walk-in Closet เป็นของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูห้องน้ำของห้อง Master Bedroom กันค่ะ โดยที่ T Space นะคะเรามีการแถมอ่างอาบน้ำให้ในลูกค้าทุกหลังนะคะ โดยที่ T Space เนี่ยเลือกเป็นอ่างอาบน้ำเข้ามุมนะคะ เพื่อที่จะได้ประโยชน์ใช้สอยในการใช้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ เนื่องจากว่าอ่างเข้ามุมเนี่ยสามารถนั่งกันได้หลายคนค่ะ แล้วก็สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้เป็นระบบก๊อกผสมค่ะ ทำเลของหมู่บ้าน T Space โนนม่วงนะคะ ก็เป็นทำเลที่สะดวกสบายมากเลยค่ะ ใกล้ทั้งตลาดโนนม่วง โลตัสเอ็กซ์ต้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์และยังสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหลักหรือทางรอง เพื่อหลบเลี่ยงรถติดทำให้ขับรถได้สบายมากขึ้นค่ะ ถ้ามาจากถนนมิตรภาพนะคะ เข้าซอยโนนม่วงก่อนถึงโลตัสเอ็กซ์ต้าผ่านตลาดโนนม่วงขับตรงเข้ามานะคะ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆนะคะ จะเจอ 3 แยกให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะมาถึงหมู่บ้านเลยค่ะ หรือจะเข้าทางประตูมอดินแดงก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบ้านแฝด T Space โนนม่วงที่แพรได้พาชมไปเมื่อสักครู่นี้ โครงการ T Space โนนม่วงเป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวหลากหลายช่วงวัย มี landscape ที่มีพื้นที่ใช้สอยบนพื้นที่คุณภาพ และบ้านถูกออกแบบมาในรูปแบบ Modern Contemporary ในคอนเซปต์ Urbanism and Greenery บ้านแนวคิดทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง ผสมผสานความร่มรื่นของพื้นที่สีเขียวได้อย่างลงตัว การจัดสรรทุกอย่างออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของคนทุกเพศทุกวัยในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย การแยกเบรกเกอร์ ชั้นบนและชั้นล่างเผื่อเหตุฉุกเฉิน ห้องนอนชั้นล่างเพื่อผู้สูงอายุ ที่วางของในห้องน้ำ บันไดที่ใหญ่และแข็งแรงเดินง่ายสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ สุขภัณฑ์ระดับ World Class และอ่างอาบน้ำที่ให้มาก็คิดมาเพื่อทุกคนทุกไซส์ได้ใช้กันอย่างสบาย รวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพทนทานมาก เช่น ไม้สักในการทำบันได หินแกรนิตในการทำเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า และอุปกรณ์คุณภาพอื่น ๆ ที่ T-Space เราใส่ใจคุณภาพทุกรายละเอียด และออกแบบมาเพื่อการใช้งานของคนในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ คำว่า Space ใน T-Space ไม่ใช่แค่พื้นที่ใช้สอย แต่หมายถึง Space for Family หรือพื้นที่สำหรับครอบครัวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้แพรก็ขอฝากติดตามขอนแก่น Nayoo ได้ที่ Facebook YouTube ขอนแก่น Nayoo และ www Nayoo co ไม่มี m ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ เริ่มต้นทุกเรื่องราวดีๆ ที่นี่ T-Space ค่ะ